จะเอาหัวใจผมไปทำ Facebook หรือ IG ก็ได้ แต่อย่าเอาไปทำลายก็พอ
EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
เรียกได้ว่ามีคุณผู้ฟังส่งข้อความมานะคะ วันนี้อยากจะให้เดี๋ยวนะ ให้เราเป็นสื่อรักเหรอ เป็นวาเลนไทน์ที่โหดมากอ้าวเกิดอะไรขึ้นรอหมอตั้งแต่8 โมงเพลานี้ยังไม่ได้เจอหมอเลยค่ะสู้ต่อไปทาเคชิโอ้โห
เอาดีๆหมอมาหรือเปล่าทำไมรอตั้งแต่เช้า
หมอไป วาเลนไทน์อยู่หรือเปล่าก่อนเอาคุณผู้ฟังเอาจริงเรานัดเลยอ่ะหรือว่าอันนี้เรา walk in
อืมนั่นน่ะสิ
เราไม่ได้ทำนัดหรือเปล่าอันนี้เป็นห่วงนะอาการมีอะไรกำเริบไหมคะอ่ะอันนี้ด้วยความเป็นห่วงนะ
ครับ
ส่วนข้อความอื่นก็บอกว่า สวัสดีครับขอเพลงก่อนรีบขอเพลงก่อนให้เข้ากับวาเลนไทน์ขอบคุณที่รักกันเวอร์ชั่นไหนก็ได้ให้คุณภรรยาครับขอบคุณที่อยู่ข้างกันมาตลอดไม่ทิ้งไปไหนในทุกช่วงเวลา อ่ะไอ้พวกแก๊งขอบคุณเอาไว้ทีหลังตอนนี้ขอเป็นแก๊งสปอยจีบก่อน นะ
ครับ
ขอบคุณต้องมีแน่นอนเพราะว่าในความรักเราต้องเรียนรู้ที่จะขอบคุณและคุณผู้ฟังน่ารักนะคะ เราต้องขอบคุณตัวเราด้วยขอบคุณคู่ของเราด้วยที่รับที่เราเป็นเรา รักอย่างที่เราเป็น
ใช่
พูดเหมือนเข้าใจทุกอย่างปะ
ไอ้ทฤษฎีอะใครๆก็พูดได้
ใช่ปะ
ใช่
เข้าใจทุกอย่าง
จริง
น้องถามพี่มา
อืม
พี่ตอบได้หมด
ใช่
ถึงเวลา
ปฏิบัติก็
พี่หัวทิ่มกว่าใครเลย <laughs> วันนี้ดิฉันก็ได้รับความรักของคุณผู้ฟังออกมาเป็นนมเปรี้ยว
ใช่ครับ
จากเมื่อก่อนก็ราว100 ขวด
อือฮึ
ตอนนี้ดูทรงแล้วจะ200 ขวดแล้วคิดว่าเบาหวานขึ้นตาแล้วแต่เขามีความรักให้เราเพื่อให้เราเอาความรักตรงเนี้ย
ใช่ครับ อือฮึ
ไปให้คนอื่นซึ่งอันนี้ก็ขอบคุณ
ใช่ครับ
หรือวันนี้มีคนส่งมา ความรักเป็น ต้มยำปลาต้มยำอะไรวะต้มยำน้ำข้นปลากับต้มยำน้ำใสกุ้งปลาหมึกนี่ก็คือความรักเพราะอะไร
อือฮึ อือฮึ
ให้เราได้เลือก
มาทั้งน้ำข้นน้ำใสเลยเหรอ
มาทั้งน้ำข้นน้ำใสว่าเลือกจะกินอะไรนี่คือความรักอีกรูปแบบหนึ่งที่มาแล้วก็ประดับด้วยดอกไม้เป็นไงพีคปะล่ะความรักมานานได้หลายรูปแบบ แล้วคุณคิดว่าวันนี้ความรักของคุณมาในรูปแบบไหนใครจะเอาชนะอ้อมได้มั่งก็ความรักมาในรูปแบบต้มยำกุ้ง
ต้มยำเดย์เหรอครับ
ต้มยำกุ้งปลาหมึกน้ำใสต้มยำปลาน้ำข้น
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ